ค่ะก็ขอต้อนรับในช่วงที่สองอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านไลฟ์สดผ่านระบบ Facebook ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการนะคะ วันนี้เรามา ให้ได้รับเกียรตินะคะจากวิทยากรอาจารย์วัชระสาเงินนะคะ ท่านเป็นข้าราชการบำนาญนะคะที่โรงเรียนสตรีสมุทรปราการนะคะ มาพูดคุยกับเราเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพดีค่ะ สุขภาพดีวัยเก๋าเมื่อเราเกษียณนะคะ วันนี้เราช่วงแรกๆได้คุยกับอาจารย์วัชระไปแล้วนะคะ เรื่องของสุขภาพเรื่องของอาหารเรื่องของการออกกำลังกายมาในช่วงสุดท้ายของของวันนี้นะคะ
ครับ
เราจะพูดถึงอารมณ์นะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญก็คือให้อาจารย์พูดถึงว่าในวัยนี้วัยเกษียณหรือวัยสูงอายุหรือวัยผู้ชำนาญการ <laughs> เขาเรียกวัยพิเศษอันนี้นะคะ อารมณ์ส่งผลต่อเราอย่างไรต่อสุขภาพเราอย่างไรเรียนเชิญอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ต้องสวัสดีครั้งครับ
ค่ะ
ก็ สำหรับ เรื่องออกกำลังกายนั้นสำคัญแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้ผู้ที่เกษียณอายุแล้วนะซึ่งมีอายุต้องหกสิบถึงแปดสิบหรือร้อยเนี่ยนะอารมณ์นั้นเป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะว่าวัยนี้อารมณ์จะแปรปรวนมากกว่าตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับการคุมอารมณ์ก็จะยาก งั้นผู้สูงอายุนี่จะมีความบกพร่องในเรื่องของอารมณ์งั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องพยายามรักษาอารมณ์อย่าเป็นคนที่ หงุดหงิดง่ายโมหังโมโหง่ายหรือโกรธง่าย
ค่ะ
ถ้าเราทำอารมณ์อย่างนี้
ค่ะ
ลูกหลานที่อยู่กับเราก็จะอยู่ไม่ไหว
ค่ะ
แล้วบางทีเขาก็จะรังเกียจบางทีแช่งให้เราตายไปเลย
ค่ะ
<laughs> นะแต่นี้
จะได้หมด
วิธีจะทำให้อารมณ์ดีก็คือ ถ้าเป็นทางธรรมะก็คือ
ค่ะ
ต้องทำสมาธิภาวนายุพุทโธกันบ้างเพื่อให้ มีสติ อยู่กับตัวนะไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านนะครับเพราะอารมณ์นั้นถ้า เป็นอารมณ์ที่ร้ายหรืออารมณ์โกรธอารมณ์เครียด มันมีผลกับร่างกายนะครับ
ค่ะ
ทำให้ ไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ในในสมองได้
อื มก่อให้เกิดโรคว่างั้นนะคะค่ะ
เกิดโรค โดยเฉพาะโรคโรคเบาหวานโรคไตโรคความดันสูงเนี่ย
อืมค่ะ
เกิดจากอารมณ์เป็นส่วนใหญ่ งั้นหมอก็จะเตือนเสมอว่าถ้าอารมณ์ดีแล้วสุขภาพก็จะดีตามนะครับ
ค่ะ
เนี่ยนี่นี่เป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องสำคัญเรื่องจริง <laughs> ถ้าปฏิบัติได้ดีที่สุด
ดีที่สุดเลยพยายามทำผมก็แบบผมก็ทำตัวนี้
ค่ะ
งั้นจึงจึงในชีวิตนี้แทบจะไม่ได้โกรธใครและสอนนักเรียนมา
อืม
สี่สิบปีไม่เคยด่านักเรียนสักคำนะฮะไม่เคย
อ๋อเยี่ยมมากค่ะ ค่ะ
ก็นี่นี่คืออารมณ์ที่เราคุมมาตั้งแต่แรกๆจนทั้งบั้นปลายนี้เราก็มีอารมณ์ มีลูกหลานแล้วก็ไม่เคยดุว่า พูดจาไพเราะเสมอนะครับ
หมายถึงว่าอาจารย์ยึดหลัก ธรรมะ
ธรรมะธรรมะยึดว่าธรรมะเป็นหลัก
อืมแล้วก็ สมาธิไหมคะอาจารย์
ฝึกสมา ธิด้วย สวดมนต์ทำสมาธิ
เพราะทราบข่าวว่าถ้า ช่วงหลังวัยเกษียณของอาจารย์หนึ่งอาจารย์จะอยู่เสมอ
สิบกว่าแล้ว ทุกวัน
ถ้าเกิดค่ะถ้าห้องสมุดเรียกห้องสมุดถ้าเกิดอาจารย์หายไปกลับมาจะถามว่าอาจารย์หายไปไหนมาคะอาจารย์บอกว่าท่องเที่ยวไปจังหวัดต่างๆ
ไป ไปต่างจังหวัดนะ
ถึงไปต่างจังหวัดอาจารย์ก็ไปเยี่ยมห้องสมุด <laughs> ได้ค่ะ
ไปอยู่หอสมุดที่ต่างจังหวัด
ทีนี้ทีนี้เมื่อกี้อารมณ์ในแง่ของสมาธิแล้วนะคะ ในเรื่องของการยึดหลักธรรมะแล้วนะคะจะฝาก จะฝากอะไรเป็นพิเศษสำหรับ ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่ใกล้วัยเกษียณหรือหลังวัยเกษียณนะคะอาจารย์
ก็ คนที่เกษียณอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
นอกจากอาหาร ออกกำลังกายแล้วเนี่ย ก็พยายามรักษาอารมณ์ให้ดี
ค่ะ
คือฝากก็คือรักษาอารมณ์
ค่ะ
อย่า อย่าคล้อยตามกับสิ่งแวดล้อมนะฮะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมปัจจุบันนี้มันทำให้เรา
ค่ะ
เครียดง่าย เช่นเรื่องของการเมือง
ค่ะ
นะฮะ เรื่องของการประท้วง
อ๋อ
เรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองอะเอางั้นก็แล้วกัน
ค่ะ
ถ้าคนสูงอายุยังสนใจกับเรื่องเหล่านี้อยู่ จิตใจมัน ไม่ดีฮะ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่วัยของเราแล้ว
คือ คืออาจจะสนใจได้แต่ว่า
สนใจได้แต่ว่าอย่าไปมีอารมณ์ร่วม
ถ้าว่า เออเออค่ะค่ะ
เช่นเด็กเขาประท้วงเราไปประท้วงกับเขานี่ไม่ควร <laughs> หรือหรือไปด่าว่าในไลน์หยาบคายก็ไม่ควรอีกอะ
อ๋อค่ะ
ก็คือเราก็รู้รู้เหตุการณ์แต่เราอย่าทำเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันมีผลกับจิตใจนะฮะ เรา
อือฮึ
เราเห็นอะไรที่ไม่ชอบใจเราโกรธใครไม่ชอบใคร
อือฮึ ค่ะ
มันกระทบกับใจเราทำให้หงุดหงิดฟุ้งซ่านนอนไม่หลับกินไม่ได้ขับถ่ายไม่คล่อง
ค่ะ
มันมีผลไปหมดเลยกับร่างกายของเรา
ค่ะแสดงว่าที่สิ่งที่อาจารย์พูดมาตั้งแต่ต้นนะคะท่านผู้ชมคะก็คือในสามอของอาจารย์ที่ให้ไว้นะคะสามอก็คือเรื่องเรื่องแรกจะสรุปนะคะว่าอาจารย์วชิระเราทำไมท่านถึงสุขภาพดีในวัยที่ท่านเกษียณไปแล้วนะคะในวัยเก๋าเรียกว่าวัยเก๋าอยู่อย่างไรถึง อ่า จะให้สุขภาพดีอารมณ์ดีท่านให้หลักอยู่สามอย่างนะคะนั่นคือเรื่องของอาหารนะคะเรื่องของการออกกำลังกายและเรื่องของอารมณ์ค่ะเพราะนั้นทั้งสามอย่างนี้นะคะโดยเฉพาะอารมณ์ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ว่าทั้งสามตัวก็หมายถึงว่าส่งผลหมดต่อสุขภาพของเรา
มันเริ่มจากอาหารมาก่อนนะฮะ
ทั้ง ค่ะ ทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะเห็นว่าเราได้ความรู้ดีๆนะคะจาก ท่านผู้ เชี่ยวชาญเหมือนกับปราชญ์ปราชญ์ท้องถิ่นของตำบลปากน้ำก็ว่าได้นะคะ ที่จริงท่านผู้เชี่ยวชาญหลายด้านนะคะ เป็นเพราะว่าท่านจบมาทางด้านศิลปะ
ทางศิลปะ
โอกาสต่อไปจะให้เรียกว่าให้ท่านเนี่ยพูดถึงสิ่งที่ท่านรักคืองานศิลปะ
อืม
แต่วันนี้เราในหัวข้อของ วัยเกษียณหรือวัยของผู้สูงอายุที่ท่านให้เราไว้ในวันนี้เรื่องของอาหารการออกกำลังกายและอารมณ์ถือเป็นสิ่งจำเป็น
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้นะคะ เราจะมีคำถามหรือข้อคิดดีๆสำหรับผู้ที่เข้ามาชมหรือติดตามรายการของเรานะคะ เพราะนั้นจะมีคำถามอยู่ประมาณห้าคำถามนะคะคำถามของเรานะคะอาจารย์อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าใครตอบคำถามมา เราอาจจะให้
อืม
อ่าหนังสือดีๆเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ
หนังสือนะครับ อ่า
หรือ
มีเครื่องเขียนด้วย
ท่านผู้ชมที่ว่าเป็น หลานๆอยู่กับคุณปู่อยู่กับคุณย่านะคะ ถ้าเป็นหลานๆก็บอกมาด้วยว่าเออเป็นหลานของคุณปู่นะคะ เราจะมีเกี่ยวกับเครื่องเขียนให้น้องๆหนูๆด้วยนะคะ เอ่อก็คือมีคำถามอยู่สักกี่ข้อดีคะอาจารย์ <coughs> สักห้าข้อดีไหมคะ
ก็ ห้าข้อนะ
อ่าห้าข้อ เอาข้อที่หนึ่งเลย เอาข้อที่หนึ่งพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมนะคะ ข้อที่หนึ่งจะถามว่าระหว่าง ระหว่างได้มีมีมีใครนะคะ มีเข้ามายัง มีมีคนเข้ามาถามไหมคะ ดู
สามคน
อ่าไม่เป็นไรค่ะ กี่คนก็ คำถามข้อที่หนึ่งอาหารสำหรับผู้สูงอายุนะคะ อาหารสำหรับผู้สูงอายุ ระหว่างแกงเลียงเนื้อสัตว์กับผัดเผ็ดเนื้อ คิดว่าอันไหนที่เหมาะกับผู้สูงอายุ อันที่หนึ่งแกงเลียงเนื้อสัตว์นะคะ อันที่สองผัดเผ็ดเนื้อ อันนี้อ่าอ่าอาหารสำหรับผู้สูงอายุนะคะ
หมายว่าข้อไหนข้อไหนอ่าตอบตอบให้ถูกอืม
คนที่ ข้อไหนอ่าข้อไหนที่คิดว่าผู้สูงอายุควรรับประทานนะคะ ระหว่างแกงเลียงเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ <laughs> กับผัดเผ็ดเนื้อนะคะ
และ ผัดเผ็ดเนื้ออ่า
ถ้าใครสุขถ้าใคร ฟังอ่าได้คำตอบแล้วพิมพ์มาเลยค่ะ พิมพ์มาเลยว่าพิมพ์คำตอบที่ถูกต้องมาเลยนะคะ เดี๋ยวฝ่ายเทคนิคเราจะก๊อป แล้วก็จะด้านหลังรายการก็จะมีเขาเรียกว่า จัดส่งที่อยู่นะคะ ที่อยู่ที่อยู่ท่านก็จะพิมพ์ที่ หลังไมค์มานะคะว่าที่อยู่ที่ไหนจะส่งเกี่ยวกับต้องการ หนังสืออาหารนะคะ หนังสืออาหารเล่มที่หนึ่งไปแล้ว
อ่ะ
อันที่สอง
นี่ครับคำถามที่สอง
อันที่สองนะคะ กิจกรรมใดนะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ กิจกรรมใดที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุเมื่อกี้อาจารย์ก็คุยไปแล้วว่ากิจกรรมไหนระหว่างก็ระหว่างอะไรบ้างคะ
ครับครับนะ การ อ่า ก็มี
ระหว่าง
ออกเดิน
เดินตอนเช้ากับ
เล่นปิงปอง
ตอนเย็นกับ กับอะไร
กับตอนเช้าเช้าเย็นนะเดินเช้าเดินเย็นเลย
อ่าตอนเช้ากับเดินเช้าเย็นกับเดินขึ้นบันได
อ่า อ่า
ตัวไหนที่ว่าเหมาะกับผู้สูงอายุนะคะ ใครรู้คำตอบแล้วพิมพ์มาได้เลยค่ะ นะคะ อันนี้คือข้อที่สอง เราก็จะตอบใครตอบถูกเราก็จะส่งหนังสือเพื่อสุขภาพไปถึงบ้านท่านนะคะ
มีหนังสือให้
หนังสือสุขภาพหลายๆอย่างนะคะ อาหารดีสำหรับผู้สูงอายุนะคะ น้องๆเพื่อนๆคุณป้าคุณน้าคุณอาหรือคุณลุงคุณป้านะคะ ถ้าอยู่ในไลฟ์สดนะคะ หรือดู ไลฟ์สดนี้นะคะ เราจะส่งไปถึงที่นะคะ ข้อที่สามเลยนะคะอาจารย์ ก็คือการออกกำข้อข้อที่สองไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็คือข้อข้อที่สองก็คือกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุเมื่อกี้ข้อที่สองหนึ่งเดินเล่นตอนเช้ากับตอนเย็นสอง
เดิน นะเดินนะ ครับ ขึ้นบันได
เดินขึ้นบันได คิดว่ากิจกรรมไหนเหมาะกับผู้สูงอายุคะ
กดสองแล้วส่งคำตอบมาด้วย
ค่ะ ให้ส่งคำตอบมาด้วยนะคะ
แล้วกดสอง
กดสองส่งคำตอบมากดข้อสองนะคะ ข้อสองกดสองนะคะ โอเคนะคะอ่ากดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนนะคะ กิจกรรมดีๆอย่างนี้จะมีทุกสัปดาห์นะคะ จะมีทุกสัปดาห์ <laughs> ใครเข้ามาชมก็จะได้รับผลประโยชน์ดีๆนะคะ เราจะส่งหนังสืออาหารฟรีฟรีไปให้ถึงบ้านท่านนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะอาจารย์ กีฬาประเภทไหนที่เหมาะกับผู้สูงวัยหรือผู้สูงอายุ ระหว่างการเต้นอาราบิกกับรำไทยเก๊กนะคะ ข้อที่สามกีฬาประเภทไหนที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยระหว่างหนึ่งเต้นอาราบิกสองรำไทยเก๊กถ้าได้คำตอบแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ
ต้องคิดหนักหน่อยนะครับข้อนี้
กดสามนะคะ ข้อที่สามให้กดสามนะคะ กดสามแล้วพิมพ์มาด้วย พิมพ์ข้อที่ถูกต้องมาด้วยนะคะ ข้อสามกดสามแล้วพิมพ์ข้อที่ถูกต้องระหว่างกีฬาเหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุระหว่างอาราบิกกับรำไทยเก๊ก โอเคไหมคะอ่าเราจะส่งหนังสืออาหารดีๆให้กับท่านผู้ชมนะคะที่เข้าร่วมหรือคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เข้ามาในรายการไลฟ์สดในเรื่องของสุขภาพดีวัยเก๋าเมื่อเราเกษียณนะคะ เราจะเจอกันทุกทุกสัปดาห์นะ วันศุกร์บ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะ โอเคนะคะ ข้อที่สี่ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่โอเคไหมคะอ่าข้อที่สี่ผู้สูงอายุนะคะ ตั้งแต่หกสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยควรพักผ่อนกี่ชั่วโมงต่อวัน กี่ชั่วโมงดีคะอาจารย์ให้ให้ตอบมาหนึ่งอย่าง
ก็ หกเจ็ดแปด
เอาตั้งแต่ เจ็ดถึงแปดชั่วโมง อันที่หนึ่ง เจ็ดถึงแปดชั่วโมง ผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบห้าปีขึ้นไป หกถึงแปดชั่วโมง หรือข้อที่สอง ห้าถึงหกชั่วโมง
อ่าห้าถึงหกหกหกถึงแปด
อ่าเลือกอันที่ถูกต้องและกดสี่นะคะ กดที่สี่ ข้อที่สี่ กดสี่ เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เราจะส่งหนังสืออาหารไปถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ชมรายการหรือเข้ามาคอมเมนต์ในรายการไลฟ์สดของเรานะคะ โอเค นี้ยังเอ่ย ต่อไป ต่อไปนะคะ วันนี้แจก
ข้อที่ห้า
หนังสือดีมีคุณค่านะคะ
เออที่นี่อะไรอันนี้อันนี้แจกใช่ไหม
หลายๆเล่มนะคะ ที่จะเหมาะสม ใครมี ถ้าเกิดใครต้องการ จะอยากได้เครื่องเขียนให้ให้หลานให้บุตรหลานก็ต้องวงเล็บมาได้นะคะ
อืม
ว่าอยากได้เครื่องเขียน หรืออยากได้หนังสืออาหารนะคะ รางวัลสมนาคุณสำหรับผู้ที่ ผู้ที่เข้าร่วม รับชมรายการวันนี้นะคะ ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเราจะถามว่ากิจกรรมใด สำหรับผู้สูงวัยที่ป้องกันอัลไซเมอร์ นะคะ เพราะปกติอย่าว่าผู้สูงวัยเลยขนาดปกติเราก็หลงหลงลืมลืมเนาะยังไม่ถึงหกสิบบางบางครั้งก็หลงหลงลืมลืมแล้วนะคะ ซึ่งเป็นโรคที่เขาเรียกว่าโรคปกติธรรมดา แต่ว่าโรคอัลไซเมอร์นี่อาจจะจะเยอะขึ้นหน่อยนะคะ เพราะกิจกรรมใดที่เขาเรียกว่าถ้าผู้สูงอายุทำแล้วจะป้องกันอัลไซเมอร์ได้
เยอะมากเลย
ระหว่าง อ่านหนังสือเล่นหมากรุกหรือวิ่งจ็อกกิ้ง อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะคำตอบถ้าตอบถูกกดหมายเลขห้านะคะ กดหมายเลขห้าแล้วก็ เขียนคำตอบที่ถูกต้องมาด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายกิจกรรมใดที่ป้องกันโรคอัลไซเมอร์สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ระหว่าง
อ่านหนังสือ
การอ่านหนังสือนะคะ
เล่นหมากรุก
เล่นหมากรุก อันใดอันหนึ่งก็ได้นะคะที่ถูกต้องหรือวิ่งจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งนะคะ
แล้วก็วิ่งจ็อกกิ้ง
เพราะนั้นอันไหนที่ถูกก็กำกับกดมาหมายเลขห้าแล้วก็เขียนคำตอบที่ถูกต้องมาโอเคนะคะ
จ็อกกิ้ง
ได้ไหมคะ โอเคไหมคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้สำหรับห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่ง ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ไลฟ์สดผ่านระบบ Facebook ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ เราเจอกันทุกวันศุกร์นะคะ เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะ บางครั้งอาจจะระบบอาจจะขัดข้องไปบ้างสักเล็กน้อย แต่ว่าเราก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมีเราจะมีเขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมหรือผู้ชมทางบ้านหรือสมาชิกห้องสมุดได้ติดตามกันนะคะ ครั้งต่อไปวันศุกร์หน้านะคะวันศุกร์หน้าเราก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของ เรื่องของวันตรุษจีนเรื่องของวันแห่งความรักซึ่งใกล้จะถึงเข้ามาแล้วนะคะอาจารย์เพราะนั้นเราเจอกันใหม่ในวันศุกร์หน้าเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์วชิระสาเงินนะคะข้าการบำนาญนะคะข้าการเกษียณจากโรงเรียนสตรีสมุทรปราการซึ่งเป็นปราชญ์ท้องถิ่นเป็นปราชญ์ชาวบ้านให้กับที่เป็นเครือข่ายของห้องสมุดและสมาชิกห้องสมุดก็ขอขอบพระคุณณโอกาสนี้ขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ใกล้แล้ว ครับครับส สวัสดีครับ เก่ง